เทศบาลตำบลบางเหรียง นำโดยนายเวียงจันทริศ นายกเทศมนตรี ขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน 2567 ดังนี้ สำนักปลัดเทศบาล จัดกิจกรรมสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้า ในพื้นที่ตำบลบางเหรียง ภายใต้โครงการ สัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า ตามปณิธานศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เพื่อให้สุนัขและแมวที่มีเจ้าของและไม่มีเจ้าของ ได้รับการฉีดวัคซีน ป้องกันควบคุมการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า ครอบคลุมทั้ง 13 หมู่บ้าน โดยมีสุนัขและแมว ได้รับการฉีดวัคซีนจำนวน 1,200 ตัว นายนันท์ อินทจันทร์ รองนายกเทศมนตรี ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากองค์การบริหารส่วนตำบลคลองเฉลิม จังหวัดพัทลุง นำโดยนายศักดิ์สุริยาเสนาทิพย์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองเฉลิม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานครู และเจ้าหน้าที่จำนวน 48 คน เข้าศึกษาดูงาน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบ การบริหารจัดการที่ดี วันที่ 13 กันยายน 2567 เวลา 10 นาฬิกา ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบางเหรียงหมู่ที่ 12 นายเวียงจันทริศ นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองการศึกษา เจ้าหน้าที่เทศบาล คณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลบางเหรียง ลงพื้นที่เพื่อมอบสื่อให้ความรู้ เรื่องการใช้สื่อออนไลน์อย่างปลอดภัย การป้องกันเด็กถูกหลอกลวงและภัยจากพนันออนไลน์ ตามโครงการผลิตสื่อรณรงค์เสริมภูมิคุ้มกัน และรู้เท่าทันสื่อดิจิทัล ในวันอังคารที่ 17 กันยายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ รพสต.บ้านเกาะใหญ่ รพสต.บ้านบางเหรียง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองคล้า และโรงเรียนวัดบางทีง นายเวียงจันทริศ นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ดำเนินงานโครงการต่างๆ เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ โดยการก่อสร้างท่อลอดเหลี่ยมคอนกรีตเสริมเหล็ก เปลี่ยนจากท่อกลมเป็นท่อเหลี่ยม สายเกาะแก่ถังประปาหมู่ที่ 1 สายหนองขุนฤทธิ์หมู่ที่ 3 และสายเกาะปลักหมู่ที่ 9 ลงพื้นที่สำรวจโครงการขุดลอกคลองควายหมู่ที่ 9 สำรวจจุดเสี่ยงน้ำท่วมบริเวณถนนเลียบทางรถไฟหมู่ที่ 10 ร่วมกับชลประทาน และบริษัทที่ปรึกษาเพื่อดำเนินการ เตรียมการป้องกันการเกิดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ตำบลบางเหรียง ระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 กันยายน 2567 นายเวียงจันทริศ นายกเทศมนตรี ได้เชิญชวนประชาชนในพื้นที่ ร่วมบริจาคเสื้อผ้าเก่าสภาพดี พร้อมใช้งาน เพื่อจัดส่งให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือ โดยได้รับบริจาคเสื้อผ้าจากประชาชนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงเป็นจำนวนมาก และได้นำส่งต่อไปยังเทศบาลนครหาดใหญ่ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ประจำปีพ.ศ. 2567 เทศบาลตำบลบางเหรียง ภายใต้การนำของนายเวียงจันทริศ นายกเทศมนตรี ได้รับรางวัล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีพ.ศ. 2567 รางวัลชมเชย ประเภทโดดเด่นเทศบาลตำบล ได้รับเงินรางวัล 1 ล้านบาท นำเสนอผลการดำเนินงาน ภายใต้นวัตกรรม บางเหรียงเฮลท์เซ็นเตอร์ เทศบาลตำบลบางเหรียง ศูนย์กลางการช่วยเหลือประชาชน เทศบาลตำบลบางเหรียง ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในเดือนถัดไป ขอบคุณค่ะ